เราไม่ต้องแบบสดใสตลอดเวลาก็ได้เพราะคนเรามันก็มีทุก mood อะไรเงี้ย
วันนี้เราจะเป็นยังไง
คึมคึม cool cool เหมือนกัน
เพราะว่าเราใส่แว่นคุณครู
เพราะว่าเรา ใช่
อะไรจ้ะ
<laughs> วันนี้ไม่มีแรง
เอาอย่าง
หนึ่งสองสามยิบยอย
ยิบยายขมตรงไหนอ่ะ
ไม่เพราะช่วงเนี้ยมันร้อนนะทุกคนลมเสียอ่ะโอเคปะมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้แต่ว่าต่อให้เราอารมณ์เสียยังไงเราก็มีเรื่องเล่า
ใช่ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่าเรื่อง
ใช่ เอาเรื่องอะไรวะไม่ใช่กูลืม
วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องเอาเหี้ยกูก็ลืมเหมือนกัน
เรา come across เรื่อง topic เรื่องของเสื้อผ้าแบบว่าทุกวันนี้เวลาที่เราเห็นคนใส่เสื้อผ้าแบบเหมือนกับว่าถ่ายลง
อืม
ไอ จี ถ่ายลง Facebook หรืออะไรก็ตามอย่างเงี้ยคือมันก็สนุกดีกับการที่เห็นคนเหมือนกับสนุกเรื่องแฟชั่นเราก็เลยมาเป็นสิบเสื้อผ้าตัวเก่งนะคะเน้นคุ้มซื้อทีเดียวใช้ได้ซ้ำๆๆบ่อยๆค่ะ
อืม เย
อืม้
ก็จะสวนกระแส fast fashion นิดนึงเอาจริงๆพวกเราสองคนก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างมีเสื้อผ้าที่ตัวเดิมๆนะคะถ้าเกิดดูยิบย่อยมานะคะก็จะเห็นว่าอ่ะเสื้อตัวนี้ยิปโซก็น่าจะเคยใส่แล้วกางเกงตัวนี้ยิปซีก็ใส่อีกแล้วอะไรอย่างงี้นะก็คือจะเน้นเป็นสไตล์
เออ ใช่
mix and match เอาซะส่วนใหญ่อ่ะโอเควันนี้เราจะมาอวด item คนละห้าชิ้นที่เป็นตัวเก่งของพวกเราที่เลือกมาแล้วว่าใช้คุ้มจริงราคาก็ค่อนข้างน่ารักมากๆไปลองหาซื้อที่มันคล้ายๆกันได้นะ
เสื้อผ้าใช้คุ้มในสไตล์ยิปซีตัวแรกนั่นก็คือ
crop top จ้าแน่นอนนี่นะคะ
แน่นอนว่ามันก็เป็นประมาณนี้แหละสมัยก่อนเสื้อ
ทำไม
crop จะเป็นเสื้อที่ discriminate หุ่นของคนมากๆเหมือนกับว่าถ้าเกิดเราไม่เอวตัดมากๆเราใส่ไม่ได้แต่บอกเลยนะคะว่าเดี๋ยวนี้นะคะไม่จริง
อ๋อ ไม่ใช่แล้ว
สรีระทุกคนสามารถใส่ได้อย่างสวยงามและ match ได้อย่างสวยงามขึ้นอยู่กับความชอบและความมั่นใจของเราบีอะสมัยก่อนบีเคยคิดว่าตัวเองอะใส่เสื้อ
อืม
crop top ไม่ได้เลยแต่ว่าสุดท้ายแล้วบีก็เจอวิธีการใส่ crop top ในแบบของตัวเองที่บีชอบไปคือใส่ตัวนี้ทับกับเสื้อเชิ้ตหรือทับกับเสื้อสูทเสื้อคลุม
อืม อ่า ตัวนี้นะคะที่เราเลือกมาเพราะว่าเป็นตัวที่เราใส่บ่อยจริงๆเราเลือกสีเป็นพื้นๆตัวนี้บอกเลยว่าถูกมากราคาน่าจะประมาณแค่หกสิบบาทกูใช้แบบ <laughs> เจ๊ใส่คุ้มมาก match เยอะมาก match ได้กับกระโปรงสั้นกระโปรงสอบขายาวสีดำเอวสูงกางเกงขาสั้นสีขาวกางเกงขาสั้นยีนกางเกงคาโก้แล้วด้วยความที่มันเรียบอะคนมันก็จำไม่ค่อยได้หรอกว่าเราใส่ตัวนี้
แล้วก็ อี พี ทั้งหมดเราจะไม่บอกยี่ห้อนะคะเราจะไม่ยั่วด้วยนะคะเหมือนเมื่อกี้เจ๊ยั่วนิดนึงว่าตัวนี้ถูกมากคนจะเริ่มถามแล้วพี่คะพี่ซื้อที่ไหนคะอย่าอย่ายั่วเขาแต่ละตัวให้ทุกคนไปเลือกตามความเหมาะสมตามความ afford ได้และตามทรงที่มันเหมาะกับตัวเองตัวแรกของยิปโซนะคะใส่บ่อยเหลือเกินเสื้อเชิ้ตขาวค่ะทุกคน you can't go wrong really เสื้อเชิ้ตขาวเป็นอะไรที่ไม่ว่าจะคุณผู้ชายคุณผู้หญิงอะไม่มีตังค์อยู่แค่นั้นนะซื้อได้นิดเดียวซื้อเหอะบิ๊กเป็นคนชอบเสื้อเชิ้ตขาว oversize ตรงที่ว่ามัน match ได้หลายแบบ
อ่ะใส่ให้ดูเลย
ถ้าเกิดมันเป็นเสื้อเข้ารูปมันจะผู้หญิงขึ้นถูกไหมแต่ว่าถ้าเกิดมันเป็น boy look อย่างเงี้ยเราใส่กับกางเกงยีนอย่างเงี้ยมันจะได้เข้าใจปะความรู้สึกเหมือนเก๋ๆ
โอ้ยเท่อ
อารมณ์จูเลียโรเบิร์ตสมัยสาวๆ
อ๋อใช่
นอกจากนี้ตัวเนี้ยบีก็จะเอาไว้ใส่กางเกงขาสั้น
อ่าอ่า
ให้ไม่เห็นกางเกงขาสั้นไปเลย แล้วใส่กับบูทใส่กับถุงเท้าสูง ใส่กับอะไรก็ตาม ใส่กับ sneakers ก็ได้
อ่าลุคนั้นก็ดีก็จะดูเหมือนเซ็กซี่เซ็กซี่หน่อย
ใช่ มันเหมือนเป็น boyfriend shirt ตัวเนี้ยใส่กับกางเกงยีนใส่กางเกงสแล็กใส่กางเกงขาสั้น ใส่กับกระโปรงยาวบางทีก็ได้สมมติรัดเอวอย่างเงี้ยแล้วเป็นกระโปรงยาวทรง
เออเออ
A ออกมา แล้วก็ถ้าเกิดตัวเนี้ยใส่กางเกงสแล็กแล้วใส่สูทไปงานได้เลย
ก็ working เลยเจเป็นคนไม่ค่อยถนัดในการเลือกเชิ้ตเท่าไหร่คือโลกของเชิ้ตอะทรงมีอะไรจะแนะนำไหมว่ามันมีทรงมันมีภาพแบบที่มันดีที่สุดไหมวะ
ทุกคนไม่ว่าจะเลือกทรงเก่งขนาดไหน แต่ถ้าลืมดูเรื่องสีกลับบ้านร้องไห้ เข้าร้านไปแล้วโอ้โหตัวนี้แม่งทรงน่ารักมากเหมาะกับกูมาก กลับมาเสร็จปุ๊บลืมไปว่ามันคือขาวโอโม่
มันคือขาวอมฟ้าปะ
ใช่ทุกคนเชิ้ตขาวที่จะฆ่าคุณนะคือเชิ้ตขาวที่ขาวโอโม่นะคะบีรู้สึกว่าขาวที่ค่อนข้าง work ที่สุดโดยส่วนตัวยังไงต้องเป็น off-white เป็นขาว warm นะคะ เพราะว่าเสื้อเชิ้ตตัวที่บีมีอยู่ที่บ้านที่มันเป็นขาวแบบขาวจัดใส่แล้วแบบดูแย่คือดูหน้ามืดใช่แย่อะเอฟเฟกต์นั้น
เออ เจ๊ก็ ดูหมองหมองปะ
มันดูหมองอะไรเงี้ย
มันทำให้เราหน้าเทาวะ
ด้วยอีกอย่างหนึ่งคือดูความบางของผ้า พอเราเข้าไปในร้านนะคะ ถือขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วเอามือรองด้านใต้อะถ้าเกิดมันเห็นมือเราชัดมากๆอะ
อ๋ออันนั้นคือบางไปแล้ว
คือบางเกินไปบางครั้งเราจะหยวนให้เขาเพราะเรารู้สึกว่าเราอยากได้นะตอนนั้นแต่เชื่อเถอะว่าถึงเวลาพอเอามาใช้จริงๆถ้าคุณต้องมานั่งใส่เสื้อทับทุกมันจะทำให้ลุคเสีย
เออว่า
จะซื้อทั้งทีอะถ้าเกิดมันจะเป็นชิ้นเก่งของเราจริงๆอะเลือกผ้าที่มันดีไปเลย
เย้
ตัวที่สองของ
ตัวที่สองของเรานะคะกางเกงยีนของเราที่เลือกมานะคะเราจะไปเดินอยู่ข้างหลังเป็นทรง
เจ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 ชอบ skinny jeans
ใช่เราจะชอบยีนทรงเดฟเน้นเป็นสี light blue ซะส่วนใหญ่ใส่ก็จะเป็นสีอ่อนแต่ส่วนไหนก็จะเป็นทรงนี้หมดเลยแล้วขาลีบ
เออ รีบจริง
ไม่ใช่แบบสองข้างไม่เท่ากันนะคะอันนี้คือมันพับอยู่ของเราจะไม่ค่อยชอบใส่เอวสูงอันนี้คือเกี่ยวกับสรีระนะก็จะชอบใส่เป็นเอวต่ำหรือเอวกลางเป็นต้นไปที่บอกว่าสนับสนุน logic ของยิปโซนั้นกางเกงยีนถือว่าเป็นอะไรที่อย่าซื้อถูกมากซื้อคุณภาพดีไปเลยสักหนึ่งตัวแล้วเป็นตัวเก่งเหมือนเชิ้ตเลยอันนี้คือดีกว่าเราลองซื้อกางเกงยีนมาหลาย range เหมือนกันเอ่อราคาค่อนข้างสูงหน่อยไม่เวอร์นะซื้อในห้างได้ทั่วไปไม่ใช่แบรนด์เนมหรูหราอะไรนะคะเราก็ซื้อในพวกแบบร้านแบบอ่ะสามร้อยกว่าบาทห้าร้อยกว่าบาทมีนะในร้านที่มันราคาประมาณแบบไม่ถึงพันแล้วมันก็ใส่สวยดูถ่ายรูปแล้วสวยแต่ว่าเอาจริงๆเทียบกันแล้วอะมันจะไม่ feel สบายหรือคุณภาพมันจะสัมผัสได้ว่ามันก็จะไม่เท่าตัวที่แบบราคาสูงกว่านิดนึงเลือกได้ถ้าจะต้องมีตัวเก่งตัวเดียวอะเราแนะนำว่าซื้อมาพูดว่าอะไรดีอะ
อืม อย่าขี้งกกับเสื้อผ้าบางตัว ถ้าเกิดแบบ
ใช่ใช่ใช่บางชิ้นนะมัน
บางตัวคือบางบางตัวอื่นงกไปเถอะแบบบางอันมันคืออย่าอย่า
บางอันมันจะแบบแม่ชอบพูดอะเสียน้อยเสียยากเออ
คือ เสีย ไม่เออเสียน้อยเสียยากอ่ะเอออะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เรื่องของความแพงว่าเออคุณซื้อยีนแพงแล้วต้องดีกว่าแน่นอนไม่ใช่ทรงแม่งต้องอย่าซื้อกางเกงยีนตามใครแค่กินเพราะดูว่าเขาใส่สวยเด็ดขาด skinny jeans แต่ละแบรนด์ไม่เหมือนกันแต่ละลายคอลเลกชันน่ะก็ยังไม่เหมือนกันคุณต้องยอมดูเป็นคนเรื่องมากที่สุดตอนที่คุณจะซื้อมาเกิดอะไรขึ้นต้องลองแล้วลองแค่เดียวอย่างเดียวไม่พอนะคะลองแล้วต้อง
เออ อืม เออเออ อืม
imagine ไปด้วยจินตนาการ ว่าถ้าไม่ใช่เสื้อวันนี้ล่ะต้องคิดไปถึงปกติแล้วว่าเสื้อผ้าที่เรามีที่บ้านคืออะไรบางทีพี่ไล่เปิดไอจีตัวเองด้วยนะว่าจำไม่ได้ว่ากูใส่อะไรวะวันๆเลยอย่างเงี้ยเราก็ดูว่าไอ้กางเกงตัวเนี้ยมันจะเหมาะไหม
เอาจริงยีน่ะมันไม่มีตัวไหนหรอกที่ฟ้าอ่อนแล้วมันฟ้าอ่อนอยู่ยี่สิบตัวบน stack อะลายมันไม่เคยเหมือนกันอยู่แล้วเว้ย
เวลาที่พี่ไปลองเสื้อบางครั้งแล้วพี่ถูกใจมากๆพี่อย่าเปลี่ยนของหนูนะเอาตัวนั้นนะ
อะตัวนี้
ตัวนั้นนะอย่านะห้ามเปลี่ยนนะมึงเพราะว่าแบบมันก็ว่าแบบคือลายเคลื่อนนิดนึงนี่คือ
ใช่ลายขึ้นโซ
ไม่เหมือนเดิมเธอเปลี่ยนไปอะมาถึงตัวนี้กันบ้างนะคะบอกเลยว่าอันนี้มันจะไม่ใช่หนึ่งในห้าที่เราเตรียมมาว่ามันเป็นตัวเก่งเรานะคะซึ่งเราใส่อยู่แต่ว่าใส่อยู่ข้างในค่ะ
เธอไม่เหมือนเดิ ม ข้างใน
<laughs> นั่นก็คือสปอนเซอร์ของเรานะคะจินตนาค่ะ
เย้
ถ้าเกิดใครที่รู้จักกันอยู่แล้วจินตนาเป็นแบรนด์ชั้นในของผู้หญิงนะคะทุกคนเขาทำมานานมากแล้วเหมือนกับทุกคนเชื่อถือในแบรนด์มากๆนะคะซึ่งวันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังถึงสินค้าของเขานะคะเป็นลายที่ชื่อว่า Daily
ชุดชั้นใน อืม Daily นะคะ
ทำไมถึงเลือกมาเป็น อี พี นี้เพราะว่าการเลือกชุดชั้นในสำหรับคุณผู้หญิงอะค่ะคน
ควรซื้อดีๆไปเลย
นอกจากทรงมันจะไม่ดีกระทบสรีระเรานะบางคนมีปัญหาเรื่องสรีระและสุขภาพเลยค่ะซึ่งลายที่เราจะมาพูดถึงโดยเฉพาะนะคะคือลายใหม่ของเขาลายเนี่ยเขาจะเน้นเรื่องของความสวยสบายพอดีตัวแล้วทำให้เรารู้สึกว่าเรามั่นใจสามารถทำกิจกรรมอะไรก็ได้คือว่าพอเราจะออกจากบ้านปุ๊บเราไม่ต้องคิดเยอะอะคือเราหยิบตัวนี้
ใช่ อืม พอดีตัว ก็คือหยิบ ใส่เลย
ถ้าโดยส่วนตัวบิ๊บลองใช้ของจินตนาเองแล้วด้วยบิ๊บรู้สึกมันเป็น daily bra ที่คุ้มจริงๆเว้ยสาวๆทุกคนจะรู้ค่ะว่าบางทีการเลือกซื้อชุดชั้นในอ่ะกว่าจะหาตัวที่มันสามารถที่จะฟิตสรีระของเราได้อะแล้วใส่สบายได้แบบเป็นเวลานานอ่ะมันยากใช่
อืม เคยเจอปะคือสบายแต่เหมือนแค่มาแปะบางคนมันจะมีเนื้อด้านหลังมีเนื้อจักระแล้อะไรอย่างเงี้ยบางตัวสบายจริงๆแต่ดูลอยๆไม่ได้ช่วยเก็บให้มันกริป
บางตัวโหเก็บทรงดีมากแต่พอถอดออกมาแล้วเดี๋ยว
มันดูไม่ค่อยน่าชื่นชม
คือเราไม่ได้บอกมันไม่สวยแต่มันไม่ได้สวยเหมาะกับช่วงวัยเรานะตอนนี้ถึงจุดหนึ่งเราจะค่อยๆเติบโตไปสู่ยกทรงหรือเปล่า
ไปสู่วัยนั้นอยู่แล้ว
เราเนี้ยสิ่งที่ชอบเลยนะส่วนตัวคืออันเนี้ยเป็นทรงที่โคตรง่ายอ่ะเอาจริงโคตรง่ายใช่นี่คืออันที่เจ๊ใส่อยู่นะคะมันจะเป็นสีดำตัวนี้จะมีโครงค่ะมันจะช่วยเก็บทรงได้ดีมากๆนะคะใส่แล้วดูสวยแล้วมันรู้สึก
เออ เอ้ยอันนี้อันที่เราใส่นี่ อืม
comfortable เว้ยใส่แล้วรู้สึกว่าเหมือนกับไม่อึดอัดเลยแล้วผ้าตรงเนี้ยค่ะมันไม่ใช่ผ้าแบบเนี่ยเนี่ยเจ๊ดูดิ
เออมันมีการแบบ
ตรงนี้ใส่สบายมากใส่สบายมากมันจะเหมือนเขากอดเราไว้อะแย่ที่สุดเวลาที่พี่ใส่ยกทรงคือรู้สึกว่ารัดใช่
ใช่ตรงนี้สบายมากๆแล้วทำให้เนื้อหลังปิ้นออกมาเป็นก้อนใช่ปะ
ที่เป็นคนมีเนื้อข้างๆกับเนื้อด้านหลังเว้ยแล้วพอใส่เกาะอกอะมันจะเหมือนข้าวต้มมัดอะคือมันรัดเลยเจ๊เข้าใจป่ะมันจะมีเนื้อกองข้างบนแล้วก็มีเนื้อกองข้างล่างทุกคนนะเกิดใครเป็นนะจะรู้ใช่ปะก็เลยจะไม่ค่อยชอบทรงเกาะอกทรงที่บีจะเลือกก็จะเป็นทรงวีไม่ก็ทรง
โอ้
half cup อันนี้คือตัวหนึ่งของเจเจจะเป็นตัวที่มีลูกไม้นิดนึงก็น่าสวย
อ่ะใช่เรียกว่ามันสวยดีอะแล้วมันก็ดู
สวย
feminine ด้วย modern ด้วยแล้วก็ชอบตรงที่ว่ามันเป็นไม่มีโครงอันนี้ก็คือสบายมากๆนะคะเจ๊มีทรงที่ใส่ไม่ได้เลยด้วยนะโซไม่รอดเลยคือหาอันที่โซใส่ได้เจ๊ใส่ไม่ได้
เออ จริงเหรอทำไมอ่ะ
ใส่แล้วไม่เคยนมสวยเลยเจว่าโซอ่ะมีเนื้อด้านบนคนที่มันตรงเนี้ยไม่มีเลยอ่ะถ้ามองในมุมข้างอ่ะมันจะเป็นเหมือนแบบตัดปุ๊บแล้วเป็น half cup อย่างเงี้ย มันทำให้มันไม่ไม่ smooth อ่ะ มันไม่สวย กูว่ากูใส่แบบเนี้ย สวยสุดดิ
เออคือแม้แต่ชุดชั้นในอะค่ะ มันก็เป็นหนึ่งในเสื้อผ้าที่เราจะต้องเลือกในแบบที่มันเหมาะสมกับเรานะคะเกิดจะเลือกอันนึงก่อนก็จะแนะนำไอตัว Daily ทางแบรนด์เองเขาทำตรงนี้มานานมากเว้ย
อืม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  อืม เป็น daily เหอะ อยู่มาตั้งแต่แบบก่อนรุ่นแม่เราอีกอะ
ใช่เขาเรียกว่าคือเขาสั่งสมประสบการณ์มาแล้วเขาศึกษาเรื่องสรีระของผู้หญิงมาเยอะมากๆเพราะฉะนั้นมันไม่แปลกใจเลยที่ว่ามีความหลากหลายให้กับสรีระของผู้หญิงที่ไม่เหมือนกัน
อืมอืมอืม
แล้วก็กิจกรรมที่มันไม่เหมือนกันด้วย เรื่ององค์ความรู้อะไว้ใจเขาได้เป็นอันดับต้นๆแน่นอนและที่เจ๋งอีกอย่างเขามี
อืม
pattern signature ด้วยนะ คือเขามี signature pattern ที่ชื่อว่า
โอเอส เอส ใช่ ไหม
โอ เอส เอส คือมันเป็น pattern เฉพาะของเขาอะด้วยความที่เขาอยู่มานานก็ทำมานานอะถึงขั้นที่เขา develop ตรงนี้ขึ้นมา ก็อยากจะให้ทุกคนไปลองกันนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงค่ะ
ใครอยากลองนะคะ ก็ไปลองดูนะคะที่นี่เลยตึ้งตึ้งตึ้ง
โอเค
เย้
ต่อมาเสื้อผ้าตัวที่สามของแต่ละคน
อืม ติ้ง blazer ใส่บ่อยเหลือเกิน ขึ้นภาพให้ดู ติ้งติ้งติ้งในวันที่เราแต่งตัวแบบ casual มาก ๆ นะคะ
ชั่วก็ทำให้ดีขึ้นอีก
ฮะ
ทำไมต้องชั่วด้วย ต่อเลยต่อเลย
โหมาอย่างนี้เลยเหรอ อย่านะ ช้านะวันนี้ อย่างที่เราได้กล่าวไป สมมุติว่าตอนนี้ดิฉันใส่ crop top อยู่ อันนี้เป็นลุคที่เราใส่บ่อยอะ
บีเห็นเจ๊ใส่ blazer สีเบจบ่อย
เบจอะมันเอาไปแต่งได้เฉพาะคนที่ต้องมีเสื้อผ้าเบจอยู่แล้วอะโซลองจินตนาการดิทำไมโซลองจินตนาดูว่าถ้าเกิดว่าข้างในอะมันเป็นสีเทาแล้วมันเป็นหมีทำนี้ เกิดว่าอันนี้มันเป็นสีเบจแล้วนี่เป็นสีเทามันเข้ากันไหมมันไม่เข้ากัน
สงสารมัน
ถ้าอันนี้มันเป็นสีดำแล้วมันเป็น blazer ดำมันดู so cool มันดู match มันดูเท่ มันดูเป็นผู้หญิงแบบ มีความ mysterious จังเลย เกิดว่าไม่ใส่เป็น crop top นี่แม่ฟิวเหมือนมายากลเลยมึงถ้าเกิดว่าเป็นแค่โยนไปตรงนู้นเฮ้ยเอาจริงลุคแค่เนี้ยก็น่ารักแล้วนะเนี่ย
แล้วมึงโยนไปไหนเนี่ย แล้วมึงโยนไปไหน มึงไม่ต้องอ้อมขนาดนั้นก็ได้
เนี่ยก็เป็นแบบเนี่ยรองเท้าผ้าใบแล้วก็อย่างนี้เป็นเสื้อ T-shirt ก็ดูมีอะไรมากขึ้น match กับอะไรได้อีก เอาไป match กับเดรสสั้นสวมทับไปเลยเดรสตัวไหนที่มันดูเซ็กซี่
เออ
feminine หน่อยเวลาใส่อันนี้เข้าไปมันก็จะกดความเซ็กซี่แล้วก็กดความโป๊ลงไปด้วยเออเท่ขึ้น ใส่ออกไปดินเนอร์เนาะบางทีเราโอเคอยากจะเซ็กซี่แหละ เวลาเราต้องเดินทางการมีอันนี้คุมไปก่อนก็อุ่นใจไปถึงแล้วค่อยถอดโชว์นะจ๊ะ
ตอนก่อนที่เราจะทำ อี พี เนี้ยนี่คิดไอเดียว่าเออจะทำเรื่องอะไรใช่ไหมแล้วคราวนี้ก็ส่ง list ไปให้เขาดูซึ่งแล้วกูเขียนว่าแจ็คเก็ตหนังสีดำไปมันโผล่มาที่ตัวนี้ซึ่งคำอธิบายเหมือนกูทุกอย่างเลย แม่งเลือกทุกตัวมาชนกับกูหมดความหมายเดียวกันหมดอะแล้วกูโชว์ตัวของกูเลยละกันเดี๋ยวนะจริงๆแล้วใส่ blazer ดำตัวใหญ่ๆอะบ่อยอันนี้คืออะไรขึ้นขึ้นขึ้นนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเลือกตัวนี้มาแทนละกันเพราะว่ามันเป็นตัวโปรดไปจริงๆอะไรก็ตามที่อยู่หมุนรอบชีวิตบีนะคะจะเห็นที่ใส่อยู่นั่นแหละมันจะเป็นแจ็คเก็ตหนังเทียมนะคะอายุการใช้งานของมันค่อนข้างน้อยกว่าหนังแท้มากๆแต่ส่วนตัวยังไงก็จะเลือกหนังเทียมไปก่อนแต่ว่า
อ่ะ oversize เออ เออ แต่ราคาก็ต้องถูกกว่าแท้ด้วยใช่ไหม
ราคาถูกกว่าหนังแท้ค่ะแล้วก็ส่วนตัวสบายใจชอบใช้อะไรเงี้ยชอบตัวนี้เพราะว่ามันจะเพิ่มความเฟี้ยวให้หลายๆอย่างค่ะแล้วใช่บีอะใส่อันนี้กับทุกอย่างเว้ยไม่ว่าจะเป็นเสื้อยืดกางเกงยีนเสื้อเชิ้ตกางเกงยีนชุดเดรสออกเดรสดู
เฟี้ยวเหรอ
feminine มากๆหรืออะไรก็ตามคือใส่ตัวนี้เข้าไปด้วยช่วงหนึ่งจะอินมากๆกับหนังสีดำอย่างเงี้ยที่บิ๊บอกเจว่าช่วงนี้แบบอินกับการแต่งตัวเป็นถุงขยะมากๆกระเป๋ายังเป็นเหมือนถุงขยะอะจะได้ว่าแบบเป็นหนัง
อือฮึ อืม อ๋อกระเป๋าก็เป็นหนังกระโปรงนาง มันก็มีนะเป็นหนัง
เป็นหนังค่ะก็ใส่ตัวนี้กับทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะไปต่างประเทศหรืออยู่เมืองไทยไม่สนใจจะใส่
โซแต่เมืองไทยมันร้อนมากเลยนะ
ส่วนใหญ่ถ้าเกิดวิอยู่เมืองไทยวิจะใส่เฉพาะตอนที่เราไปงานที่เข้าห้องแอร์แล้วถ้าเกิดเราใส่ day to day หน่อยวิจะใส่ตัวนี้กับแขนกุดหรือว่าขาสั้น จะไม่ได้มาใส่ปิดหมดทั้งตัวเข้าใจไหมเพราะไม่งั้นมันก็ไม่ไหว
อืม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  ต่อไปสิ่งที่เราเลือกมานะคะ นี่ เราเพิ่งรู้จักกับเขา เขาคือ cargo pants ค่ะ ตามกระแส วาย ทู เค ไม่เคยคิดไม่เคยฝันมาก่อนว่าจะตกหลุมรักกางเกงที่แบบใหญ่อะโซฝังใจมาตลอดเลยว่าอะไรที่เป็นทรงกระบอกขาปล่อยขามาคือรู้สึกว่าตัวเองใส่แล้วไม่สวย เออ แล้วพอแบบเอ้ย cargo pants เขาฮิตกัน เพื่อนเพื่อนซื้อมาให้ โอ้ ความสบายเป็นอย่างนี้เองหรือ จากนั้นกูกด
ใช่
cargo pants เลย ทำไมเราถึงชอบ cargo pants นอกจากความสบายแล้วทำไมเราถึงเลือกสีขาวนะคะ เพราะว่า
สีขาวไม่ยากนะเปื้อนง่ายนะกางเกงอ่ะ
เจ๊ก็ยอมรับว่าเจ๊ก็ลองซื้อไว้หลายสีนะ
อืม
ก็จะมีสีโทนเข้มด้วย แต่ตัวที่รู้สึกว่า match ง่ายสุดเป็นขาวเว้ยโซเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ติ้งติ้งติ้งใส่เป็นเหมือนแบบ
มันเหมาะกับเจ
white on white เป็น total look เป็นขาวไปเลย ก็สวยดีเทาขาวดำขาว
อืม
ใส่เป็นสีสดใสขาว
อืม
ก็คืออีกลุคนึงเปลี่ยนไปได้แบบค่อนข้างเยอะ เจ๊เคยเอาไปใส่กับพวกเสื้อวอร์มเสื้อแบบเจอร์ซี่ฮิปฮอปเลยอะไรอย่างเงี้ยก็น่ารักดีอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
ก็รู้สึกโอ้
อืม
มันเป็น item ที่ใช้คุ้มจริงๆนะคะคุณ แต่ข้อเสียของมันก็มีก็อย่างที่บอกนะคะพอมันเป็นขาวอ่ะมันก็จะเลอะ แล้วอย่างที่สองนะมันก็จะมาพร้อมกับความบางเนาะ มันก็จะชอบเห็นกางเกงใน
ใช่
เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้เรายากอีกแล้วที่จะเลือกใส่กางเกงใน เพราะฉะนั้นก็เหมือนเดิมเสาะหาและเลือกตัวที่มันคุณภาพค่อนข้างดีนิดนึงก็จะดีมาก
ใช่
และมันมีหลายผ้าด้วยนะคะ ผ้าโปร่งอากาศอะพูดไม่ถูกอะที่มันบางไปเลย ตัวนี้เป็นผ้าร่ม ซึ่งเจ๊อะจะเลือกจะชอบเป็นผ้าร่มมากกว่า ผ้าร่มมันจะเป็นอย่างนี้
แนะนำข้อแรกอย่างที่ซีบอกไปว่าให้เลือกดีๆ เลือกดีๆยังไง คืออย่าอย่าวู่วามตอนเห็นกางเกง cargo pants ขายอยู่ในเน็ตไปซื้อของจริง เพราะว่าบางอันโอ้โห่มาเลยจ้ะสามร้อยราคาดีมากสวยมากนะแบบใส่สวยมากสวยมากโอ้โห
ใช่ใช เออเออเออ
กูนึกว่าผ้าขาวบางว่ากูจะไปทำกรีกโยเกิร์ตอะคือแบบแบบบางมากอะ
เอาบ้างกว่าที่เขาเอา
เฮ้ยเขาทำไปทำกรีกโยเกิร์ต
อ่ะจบ cargo pants จ้าหาดีๆหาเอา
นะ แล้วแต่นะเลือกก็เลือกของบีใช่ไหมของที่บีเลือกมานะคะ
อืม ของยิปโซ
นั่นก็คือ
แรน
เดรสขาวเข้าวัดค่ะทุกคน ส่วนตัวบีเองนะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิตควรจะมีเดรสขาวติดเอาไว้ในตู้ เดรสขาวบีขาดไปในชีวิตนี้ไม่ได้เลย ไม่ว่าบีจะเปลี่ยนลุคไปแล้วกี่ลุคไม่ว่าบีจะโตมาแค่ไหนบีจะต้องมีเดรสขาวติดเอาไว้
มีใส่ไว้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่
จำไม่ได้ ด้วยความที่ไลฟ์สไตล์บีเหมือนกับไปที่ที่รู้สึกสำรวมอะ
หรอ
ใช่ มีอยู่บ้างอะไรเงี้ยบีเองจะชอบมีเดรสขาวประมาณนี้เอาไว้ เป็นสไตล์ว่าว่าวันไหนเราอยากรู้สึกเพียวๆ
อ่าฮะ
อยากรู้สึกแบบไปออกเด
อ่าอืม
ทหรือไปอะไรอย่างเงี้ยดูแบบน่ารักอะไรอย่างเงี้ยดูสดใสดูมีความ feminine แต่ไม่มากไปอะไรอย่างเงี้ยบีจะใส่ตัวนี้เลยแล้วถ้าเกิดวันไหนก็ตามที่บีอยากที่จะไปงานสำรวมหน่อยไม่ว่าจะเป็นงานทำบุญไปเจอผู้ใหญ่ต้องมีความเรียบร้อยขึ้นมานิดนึงอ่ะบีก็จะเอาตัวเนี้ยเราอาจจะใส่ทับเป็นเหมือนเสื้อเชิ้ตเข้าใจว่าง่ายๆแล้วถ้าเกิดอยากจะไปอะไรที่เป็นงาน
feminine อืมอืม อืม อ๋อ
formal ขึ้นมาอีกนิดนึงก็จะมีเนี่ยเดรสสีขาวเรียบๆอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่ทับเป็นเสื้อสูทเออเข้าใจปะแล้วก็เออมันมันเหมือนกับมัน match ได้หลายอย่างอะไรเงี้ยใช้ได้หลายโอกาสจริงๆค่ะรู้สึกว่าก็เป็นหนึ่งในเสื้อผ้าที่คุ้มที่สุดในชีวิตนี้แล้วเงี้ย
เออแต่เจ๊เห็นโซใส่บ่อยจริงๆนะ
ถ้าเกิดบีใส่แค่ตัวนี้แล้วใส่เป็นรองเท้าผ้าใบสีขาวมัน
อืม เอ้ยน่ารักอ่ะ
มันจะได้ญี่ปุ่นญี่ปุ่น ถ้าเกิดแบบอยากจะให้มัน up ขึ้นมาหน่อยให้ใส่ตัวนี้กับบูทยาว แล้วใส่กระเป๋า
เออ
handbag แบบเล็กๆ เป็นหนังก็ได้ My little black dress is a white dress
เอา
ใช
น่ารั่
ใช่ใช่อันสุดท้าย
ก ตัวสุดท้ายของเรานะคะ น้องคนนี้ น้องเป็นกระเปง มันสบายมากโซแล้วมันก็เรียบร้อยด้วยนะคะ
เออ
แล้วก็เป็นผ้าทิ้งๆ ตัวนี้เราชอบเอาไป
เออ
match อย่างเงี้ยก็น่ารักแล้วใส่กับรองเท้าผ้าใบสีขาวดำรูปเป็นแบบเนี้ยก็เป็นเสื้อกล้ามสีขาวทับอันนี้สีดำแล้วก็เคยเอาไปใส่กับเสื้อคอเต่ารูปนี้ก็จะเป็นลุคดูเป็นอีกแบบหนึ่งไปเลย
เออ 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 เออเออ
ก็คือจะดู up ขึ้นมา ก็เคยใส่ไปดินเนอร์ด้วย ก็เป็นชีฟอง เป็นแบบ see-through black เป็น dinner look แล้วก็ใส่อันเนี้ยแล้วใส่บูทดำแล้วก็ sleek ขึ้นไปก็ดูกลางคืนก็ได้นี่ ว้าว สารพัดประโยชน์จริงๆ
อ่า ตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นกระเปง
มันดูเหมือนกระโปรงอะค่ะ แต่จริงๆข้างในน้องเขาเป็นกางเกงนะ ด้วยความที่เขามีกางเกงอยู่ข้างในอะมันจะมีกางเกงบางร้านทุกคนต้องระวังนะ ถ้าซื้อออนไลน์อ่านรีวิวเยอะๆ บางที่อะกางเกงเขาจะเหมือนสักแต่ว่าทำไปอย่างนั้น เพราะยังไงมึงไม่เห็นกูอยู่แล้ว บางเหมือนซับในแบบ
มันมันเรียกว่าเป็นซับในมากกว่าที่จะเรียกว่าเป็นกางเกงเออบางตัวไอ้เกงข้างในมันกว้างมากอะกว้างซะจนมึงก็เท่ากับกูใส่กระโปรงอะคือมันแบบเข้าใจปะ
ใช่แต่ไม่เป็นกางเกงจริง ใช่ มันบานมาก
มันแค่มามีตรงกลางกั้นแค่นั้นน่ะว่าเออกูหันให้แล้วนะว่าเป็นกางเกง แต่ว่าคือที่เหลือขากว้างจัดเป็นกระโปรง กูแค่ใส่กระโปรงแหละ แต่กูแค่เข้าห้องน้ำลำบากขึ้นกว่าเดิมแค่นี้เข้าใจปะไม่ได้ช่วยให้ชีวิตกูดีขึ้นเลย เพราะฉะนั้นก็เลือกแบบที่สมเหตุสมผลในการเป็นกางเกงกับกระโปรงอย่างแท้จริงนะคะทุกคนด้านสุดท้าย
ชิ้นสุดท้ายค่ะ
อันสุดท้ายของยิปโซนะคะ
ของโซ
ในวัยต่างๆ โดยเฉพาะวัยทำงาน ควรจะมีเอาไว้สักหนึ่งตัว กางเกงสีเทานะคะทุกค
เอ้
น
ยมันยังไง
บีอ่ะเคยเหมือนพยายามแต่งตัวสมัยก่อนแล้วรู้สึกว่าเออเราซื้อทุกอย่างพื้นฐานครบแล้วก็คือกางเกงสีขาวกางเกงสีดำแต่หลายๆครั้งพอเราจะแต่งตัวขึ้นมาจริงๆอ่ะกางเกงสีขาวบางทีมันก็จะไม่ค่อยเหมาะขาวดำตัดกันมันดูดุใส่กางเกงสีดำบางทีอ่ะมันดูดุจนเกินไปแต่จากที่เราต้องการลุคที่มันดู casual working แต่ casual หน่อยมันจะดูแบบจริงจังเพราะฉะนั้นบีเลยเริ่มก้าวเข้าสู่โลกของกางเกงสี neutral ที่ไม่ใช่ขาวดำก็คือเทาและเทาที่บีเลือกส่วนใหญ่มักจะเป็นเทาที่มีลาย plaid แบบนี้ด้วย ทุกคนกางเกงแบบนี้เห็นไหม
อุ้ย
สวยแล้ว
น่ารักมันเข้ากับเธออะฉันไม่มีเลยอะอย่างเงี้ย
สวยแล้วเลย คือใส่กับเชิ้ตใส่กับทีเชิ้ตใส่กับเสื้อกล้าม ใส่กับเสื้อที่เขาเรียกว่า blouse อะออกให้ดูเหมือนกับว่าแล้วดูแบบ
อ่าอ่าชุดทำงานเลยเออเออ
ชุดทำงานหน่อย มันได้ทั้ง casual ได้ทั้ง working extremely formal เพราะฉะนั้นอะกางเกงสีเทาอะมายืนหนึ่งในใจได้เลยว่าแบบหลังๆอะถ้าเกิดจะอยากใส่อะไรที่ไม่ใช่ยีนจะเลือกใส่กางเกงสีประมาณนี้
แล้วทำไมเธอถึงเลือกไม่เทาพื้นทำไมต้องเป็นเทาแล้วมีตารางด้วยอะ
เรียบไปเลยก็ได้ค่ะทุกคนไม่ได้บอกว่าต้องเป็นลายแบบนี้แต่ส่วนตัวบีชอบให้มันมีลายนิดนึงเรียบไปเลยบางทีบีก็รู้สึกว่าจืดมันดูซีเรียสบางตัวพอลายชัดไปก็ไม่ได้นะทุกคนต้องเอาแบบ subtle ถ้าลายชัดไปอ่ะใส่วันนี้แล้วถ้าเกิดอยากใส่ต่ออีกสองวันถัดมาคนจะจำไหมเราต้องเลือกเสื้อผ้าอะไรก็ได้ให้คนจำไม่ได้ต่อให้เราใส่สองวันติดกันนะคะนั่นคือมาตรฐานความคุ้มของพวกเราโอเค
โอเคเย้จบแล้วค่ะสิบ item ของพวกเราที่ซื้อแล้วใส่คุ้มจริงๆ
ใช่ค่ะ ก็ลองไปดูนะคะ อย่างที่บอกว่า อี พี นี้เราอยากที่จะสวนกระแสเรื่องของ fast fashion ว่าเออเราจะต้องซื้อเพิ่มซื้อเพิ่มซื้อเพิ่มเสมอไปอย่างเงี้ยเราอยากจะให้หลายๆคนลองโฟกัสเรื่องของคำว่า quality over quantity เนาะเออบางครั้งมีมากๆก็ไม่ได้แปลว่าดีที่สุด บางครั้งเลือกตัวที่ดีที่สุดสำหรับตัวเราแล้วใช้มันไปให้ยาวนานเหมือนกับเป็น partner ก็น่าจะดีกว่าพี่รู้สึกว่าในมุมนึงอะค่ะ
อืม
เสื้อผ้าเหมือนเพื่อนเราของบางครั้งจริงๆบิ๊มองเหมือนบิ๊เห็นเสื้อบางตัวหรือเห็นกางเกงบางตัว
ว้าว
แล้วบิ๊จำได้ว่าบิ๊ไปไหนมาบ้างกับมัน
เจไม่รู้สึกแต่เจ get แล้วมันน่ารักดีแต่เจเข้าใจแล้วเพราะว่าโซพูดอะตึ้งขึ้นมาเลยอ๋อเสื้อผ้ามึงเป็น partner มีหน้าล่ะมึงเก็บเพื่อนมึงไว้ทุกตัวเลย
สิ่งที่แม่บ่นมาตลอดอะคือเสื้อผ้าเยอะมากแต่ใช้ตัวเดิมๆพี่ว่าบิ๊เป็น borderline hoarder hoarder มันเป็นคนที่ไม่ยอมปล่อยของไปอะเพราะว่าเผื่อใช้ในอนาคตอะอย่างนึงที่ทำให้เก็บเสื้อผ้าไว้เพราะรอวาระการขายต่อมือสองเว้ย
จัด market ปะล่ะนี่ไง market แล้วเดี๋ยวก็มีคนมาซื้อ
<laughs> มานะคะมาเก็บได้ค่ะไม่มีอะไรแล้วค่ะ จบ อี พี นี้นะคะ แล้วก็ไม่มีอะไร
วันนี้มันอะไรกันวะเนี่ย จบไปแบบงง โอเคค่ะ เจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ ใครชอบคอนเทนต์ของเรานะคะ ฝากกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะจ๊ะ See you next episode กับ
กับ
ยิบย่อย
ยิบย่อย มันจะมีวิธีการเลือกกางเกงยีนอย่างหนึ่งที่คนมักจะทำกันคือเอามามาพันรอบคอ
เฮ้ยมัน work จริงเหรอวะโซจะอยาก
ไม่ไม่รู้ไม่ไม่คือมีคน
เขาชอบเอาเอวมาไอ้นี่ฮะ
คือไม่
ทำยังไง
พี่รู้สึก
เทคนิคคืออะไรเล่าให้ฟังหน่อย
คือ คือไม่แต่ใดๆอ่ะทุกคนอันเนี้ยคือใส่
ไม่เห็นพอดีเลย
ไม่จริงหรอ
ไม่เห็นพอดีเลย
มันมีคนทำได้